โอ้ สวัสดีพี่น้องครับ พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดไทยลาวโขงเจียมครับผม บ้านด่าน เบิ่งแหน่ พี่น้อง สปป.ลาวเฮา เพิ่นมาซื้อของแล้วเพิ่นก็ขนขึ้นเรือ เบิ่งเรือเพิ่นนะ โอ้ย เล็กน้อย พ่อของก็มาบ่พ่อ คือมาสวยแท้
ยังอยู่ มันบ้านไกล
โอ้ ของก็ข้ามมาเนาะ ครับ ไคแน่บ่ฮ้อนปานใด แดดของก็ออก
โอ้ เรือมันมา
เราไปใส่กูจับบ่ ไปถ่ายกับกล้องหน่อย
ดูว่าเขาออกเว้ย
เอาเด้อพ่อเด้อ กูเมื่อย กูคุณบ่สวย
พุ่นน่ะพี่น้อง เรือลำบักใหญ่เลย เรือลำบักใหญ่ นี่หลาน้อยแล้วสิเอาของขึ้นเรือแล้ว เนาะ
ยูทูบเบอร์หลายเนาะ มาจากช่องไหนครับนี่ พ่อช่องไหนครับ
สไตล์ไทบ้าน
สไตล์ไทบ้าน
แม่นเบิดเด้อพี่น้อง สินค้ารอใส่ล้อใส่รถนี่นะ เข้าคิว เข้าคิว เข้าคิวลงแม่นเบิดเด้อนี่ พี่น้อง พี่น้อง
เฮ้ย อุบล
สวัสดีครับผม
เสื้อแดงมาแต่ไกล
ๆ ฮ้อนแดดหลาย ฮ้อนแดดหลาย
บางทีแหละเพิ่นเอาเห็ดเผาะมาขายเต็มคลัง
โอ้
ผู้สูงกว่าผู้นี้เป็นตามีเหือมีแฮง
<laughs>
บิ๊กใหญ่
เออนะ
บิ๊กใหญ่
พี่น้อง เออ
กินข้าวเบิดมื้อสามติ๊บ
<laughs>
ปลาทูเบิดมื้อสี่
ลงไปครับ
โลหนึ่ง 280 เด็ก มีเบิด ใส่เบิด ติดเป็นโล
โอ้ เมือแล้วบ่ครับ <laughs> โอ้ แม่เราหิ้วเซ่เลย สองไม้สองมือเลย <laughs> แม่นหยังล่ะครับเนาะ ว้า ของแซ่บตัวนั้น ได้ทุเรียน <laughs> เรือเราสิลงแล้ว
300 ก็ดี เอาไปฟัง
<laughs>
ฟังหู ไปฟังหีบ่
เรือมีแต่ลำใหญ่ๆ เด้อครับเด้อ เรือเพิ่น พุ้น ซุกเรือเข้าฝั่งแล้ว 60 ไง 40 ก็ได้แล้ว เอา ย่างขึ้นไป โอ้ย ทางเพิ่นเอาล้อลงมา เทิงน้ำกัดน้ำเซาะ ทางเบิด ฝนตก เพิ่นก็เอาล้อซุกลงมานี่แหละ พุ้นนะพี่น้อง ข้างบนพุ้นนะ เอา ฮะ <laughs> สุดยอดไป